สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม คลายเครียดกันหน่อย ก็จะเป็นเกม Stickman Hero ธีมก็จะมาในส่วนของดราก้อนบอลกับนารูโตะเป็นหลักเนาะ ก็ในส่วนของตัวละครก็จะมีอยู่หลายตัวเลยนะครับ ให้เลือกประมาณ แปดสิบ ตัว แต่ว่านั่นแหละครับเพิ่งโหลดมาเล่นวันนี้วันแรกเลยเนาะเดี๋ยวลองไปเล่นดูกันเลยดีกว่า มาครับเจอกับเบจิต้า ชาร์จพลังยิงพลังมาเหรอ เจอ Final Flash ไป ก็อันนี้น่าจะอยู่ในภาค ฟรีเซอร์เนาะ น่าจะเป็นเรื่อง story ส่วนในในส่วนของภาคฟรีเซอร์ครับเบจิต้ากำลังต่อสู้กับไอกองทัพของฟรีเซอร์ เอาไปอีกทีครับ Final Attack ก็จะเป็นตัวกีกี้นะครับแรกๆมันก็จะง่ายหน่อยเดี๋ยวถึง last boss ก็จะเป็นฟรีเซอร์ ก็มันน่าจะแข็งแกร่งกว่านี้ เข้ามาเลย เจอพลังป้องกันหน่อย เบจิต้าใส่ไปครับ โอ้ยเจ็บเจ็บ พลังมันน้อยนะครับก็เลยตีเราไม่ค่อยเข้า มันเร็วอยู่นะเนี่ย เจอบ้างเจอบ้าง เรียบร้อย เดี๋ยวน่าจะมีหน่วยรบพิเศษกีนิวนะครับก่อนที่จะเป็นอ่ารอบ semi-final หลังจากนั้นก็จะเป็นฟรีเซอร์ เจอ Final Flash ไปหน่อย ก็เพื่อนๆชอบเล่นตัวละครไหนก็บอกมาได้นะครับอยากให้เล่นตัวละครไหนฟรีเซอร์เบจิต้าโงกุล ก็วันนี้มาแบบ เล่นๆนะครับไปเปลี่ยนตัวอ๋อยังไม่ได้เปลี่ยนตัวเนาะโทษทีวันนี้อันนี้ผมเล่นเสร็จแล้วมาพากเนาะ เจอ Final Attack ไปหน่อย ยิงพลังมา Final Attack ครับ เรียบร้อยครับอ้อมไม่โดนเรียบร้อยครับเอ่อก็จบไปแล้วนะครับ วันนี้ถือว่ามา test ก็ได้โหลดเกมอ่า Stickman เนี่ยแหละครับ แต่ว่ามันจะเป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่านี้หน่อยภาพค่อนข้างสวย แล้วก็จะมีธีมวันพีซนารูโตะตัวละครให้เลือกมากกว่านี้ เดี๋ยวก็จะมาเล่นรีวิวให้ดูกันนะครับ เล่นได้ไม่ใช้เน็ตอ่าไม่ต้องมา อ่ารำคาญนะครับ เวลาเล่นเกมอยู่แล้วต้องมาประสบพบเจอ